สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาวันนี้เราจะพามาเหลา Hamer Superlid for Revo Rocco อีกหนึ่งคันนี่เลยคันนี้นะครับคันนี้กำลังเตรียมตัวติดตั้งอยู่ Hamer Superlid ไฟฟ้าของ Hamer นะครับซึ่งเราก็รีวิวไปไม่กี่คันของ Revo นะเพราะว่าเรามีโอกาสรีวิวน้อยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวฉบับเต็มจะชัดทุกรูขุมขนให้ฟังนะครับก่อนชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวอัปเดตเมื่อไรลง YouTube แล้วเจอกัน See you ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ Revo Rocco กับโรลเลอร์ลิดไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าเราจะรีวิวทุกคันที่มาติดถ้ามีเวลานะครับผมอันนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้ว 37,900 บาทรวมติดตั้งนะ ร้อนนะครับเพราะอากาศค่อนข้างร้อนนะผมล้วงรีโมทก่อนนะครับอันนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับผมก็จะมีรีโมทนะครับผมตัวนี้จะเป็นรีโมทที่เรารีวิวกันบ่อยคือรีโมทมันจะให้มาตัวเดียวนะปุ่มบนเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Eco นะครับเราสามารถกดค้างไว้ มันก็จะทำงานนี่เลยมันจะทำงานมาแบบสมมติเลื่อนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ กดปุ่ม Eco เนี่ยมันจะทำงานอยู่ครึ่งนึงความหมายคือเราไม่ต้องการให้มันเปิดสุดนะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากหยิบของแค่นี้เราก็จัดการเหมือนแค่นี้ถ้าเกิดอยากกดปิดแล้วก็กดปุ่ม Eco ค้างไว้อีกครั้งหนึ่งมันก็เลื่อนกลับมานะครับอันที่2นะครับปุ่มเปิดปกตินะฮะอันนี้จะเป็นปุ่มเปิดตรงนี้ปุ่มที่3นะแล้วกด มันก็เปิดไปอันนี้มันจะเปิดไปจนสุดเลยนะ เปิดไปจนสุดเลยนะครับมันก็จะเลื่อนความเร็วประมาณนี้นะครับผมซึ่งกำลังดีนะครับไม่ช้าหรือไม่เร็วจนเกินไปนะครับเวลามาสุดมันอยู่กินจากหัวเก๋งมาประมาณ40เซนนะครับ40เซน นะครับ ความสูงจากพื้นอยู่ประมาณ20เซนกว่าๆนะครับข้างล่างมันจะมีพื้นที่อีก20เซนกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือพื้นที่วางของข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณวางของหนักนะครับควรจะหาอุปกรณ์ที่มาวางคั่นระหว่างโรลเลอร์และของเพื่อให้มันไม่เลื่อนเพราะว่าเวลามันเลื่อนมันจะไปชนตัวโรลเลอร์พังเสียหายมันจะลำบากในการซ่อมแซมหรือเคลมนะครับอาจจะต้องเคลมประกันนะครับผม วิธีปิดนะครับก็กดปุ่มที่2นะครับผมปุ่มที่2ปุ่มนี้ ปุ่มตัวที่2นะครับมันก็จะเลื่อนปิดมานะครับเวลาปิดผมเปิดให้ดูปุ๊บ นะครับ เวลาปิดมาสุดมันจะมาขบตรงนี้พอดีน้ำจะไม่เข้าเพราะมีซีลยางอยู่นะครับน้ำคือจะไม่เข้าตอนนี้เรา test น้ำไปแล้วนะซึ่งในคลิปเราก็จะมีให้ดูว่า test น้ำเป็นยังไงอันนี้สถานการณ์ที่ test เนี่ยก็จะใช้งานจริงได้ประมาณ 80-90% เวลาที่ฝนตกอาจจะมี กระเซ็นกระซอกตรงไหนมาให้เราแก้ไขได้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเรา test ตามงานจริงๆนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่กดเปิดไปเนี่ยเราก็สามารถกดหยุดได้ด้วยนะครับกดหยุดได้ด้วยกดปุ่มเดิมซ้ำนะครับ มันก็หยุดนะครับอยากให้มันกลับมาเรากดปุ่มบน แล้วก็กดอีกครั้งนึงเพื่อหยุดอยากกดให้มันไปอีก มันก็ไปอีกนะครับอันนี้คือรีโมทคอนโทรลเราจะให้ไปดอกเดียวถ้าเกิดต้องการเพิ่มราคา 3,500 บาทเราเพิ่มได้นะครับผมทีนี้มาดูข้างในนะครับผม มาดูข้างใน ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับผมตัวนี้นะครับ เปิดไฟตรงนี้เราสามารถเปิดได้3ระดับนะปุ่มครั้งหนึ่งก็จะสว่างครั้งที่2ก็จะ drop ลงและครั้งที่3ก็จะ drop ลงอีกง่ายๆว่าครั้งแรกมันจะสว่างสุดแต่ถ้ามันแยงตาจนเกินไปเราก็สามารถกดให้มัน drop ลงได้ปุ่มอีกด้านล่างสุดคือปุ่มปิดไฟนะครับ ปุ่มปิดไฟนะครับผมตัวโรลเลอร์ลิดไฟฟ้าของ hamer เนี่ยมันปิดได้มากกว่า1วิธีวิธีแรกก็คือใช้รีโมทใช่ไหม วิธีที่2นี่เลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดท้ายกระบะนะครับผมมันจะอยู่ฝั่งนี้มาดูนะครับ วิธีเปิดนะครับผมตัวนี้มันอยู่ปุ่มนี้นะให้กดค้างจนขึ้นจนไฟแดงนะครับ ไฟแดง แล้วปล่อยนะครับมันก็จะเปิดไปเลยนะครับผมต้องการหยุด ก็กดซ้ำ มันก็หยุดต้องการเปิดอีกทีมันก็จะกลับมานะมันไม่ไปนู่นนะมันกลับมานะครับผม นะครับเอาใหม่อีกรอบนึงนะถ้าจะกดนะต้องรอให้ไฟแดงมันหายไปก่อนนะครับ กดปุ๊บให้หมุนไปสุดก่อนนะ นะครับ เวลาปิดนะครับให้เรากดนิดเดียวนะจึงเดียวเลยป้าบเลยนะครับมันก็กลับมาทันทีนะครับผมอันนี้คือวิธีที่2ในการเปิดปิดโรลเลอร์ลิดไฟฟ้าของ hamer ซึ่งใช้เหมือนกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ต่อไปวิธีที่3จะเป็นใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android iPhone สามารถสแกน QR code ได้นะครับวิธีที่3นะครับก็คือ สุดล้ำเลยใช้ Android iPhone เปิดได้โทรศัพท์มือถือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเข้าแอปมาแล้วนะครับผมก็เราก็กดปุ่มเปิดได้เลยนะครับปุ่มเปิดคือปุ่มบน นะครับสังเกตมันก็จะเปิดตามไปแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่แอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะเลื่อนเปิดไปด้วยนะครับแสดงสถานะด้วยนะครับเวลาปิดนะครับผมเรากดปุ่มปิดปุ๊บ มันก็กดเลื่อนมาเหมือนเดิมนะครับเลื่อนมาเรา stop ได้เหมือนกัน แล้วตรงนี้เนี่ยพิเศษนะครับเราสามารถควบคุมไฟตรงนี้ได้ด้วยเปิด ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล่นระบบไฟได้แล้วกดปุ่มปิดได้สะดวกสบายมากนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนรหัสได้ด้วยนะครับผมก็ ใครสนใจก็จะบอกวิธีเปลี่ยนรหัสอีกทีนึงนะครับ วิธีที่3จบไปแล้วนะครับโทรศัพท์มือถือเก็บไว้ก่อน วิธีที่4นะครับ ทำไมถึงมีวิธีที่4เพราะว่าตัว Revo Rocco เนี่ย อีกอย่างหนึ่งมันสามารถ เปิดปิดด้วยรีโมทรถของมันเองได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่แนะนำแต่ให้เป็นเผื่อฉุกเฉินและกันเผื่อใช้งานนะกดซ้ำกันกี่ครั้งนะ3ครั้งนะปลดล็อกใช่ไหม1 2 3ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับความหมายคือเผื่อคุณลืมกุญแจ ไม่สะดวกหรือจะสะดวกใช้นี้ก็สามารถใช้งานได้แต่ ถ้าเกิดกดบ่อยไปมันจะปุ่มมันจะสึกนะ กลัวรีโมทมันพังเร็วก็ใช้รีโมทที่ให้มากับมันเลยดีกว่านะครับวิธีเปิดก็เหมือนกันก็กด1 2 3ก็จะเปิดไปนะครับ ทีนี้พามาดูภายในนะครับ มารีวิวกันดูจะว่าภายใน Revo Rocco เนี่ยหลังติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับจะเจาะท่อน้ำซ้ายขวานะครับด้านนี้นะครับท่อน้ำด้านนี้นะครับ แล้วก็ท่อน้ำอีกซ้ายขวาตรงนี้นะครับ นะครับผม ตัวนี้นะครับ Revo Rocco เนี่ยเราจะต้องทำปิดขาตัวนี้ไว้จะเป็นที่ปิดขาของตัวยึดโรลเลอร์ลิด ข้างละ3อันนะครับผมแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นคู่มือในการใช้ manual นะครับ manual ในกรณีที่แบตเตอรี่ไม่ทำงานนะครับกรณีที่มันขัดข้องเราสามารถใช้ manual ได้สามารถอ่านตามคู่มือนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญในเวลาที่คุณใช้ไปนานๆฝนตกแดดออกใช้ไปสักพักมันจะหมุนไม่สุดหมุนสะดุดหมุนติดขัดเราสามารถหล่อลื่นมันได้นะครับวิธีการหล่อลื่นก็นี่เลยหล่อลื่นตรงรางนี้ก่อนอันดับแรกนะเป็นน้ำมันที่เราติดไปให้ถ้ามันหมดก็เป็นน้ำมันจากทั่วไปกดแล้วก็หล่อลื่นรางซ้ายหล่อลื่นรางขวาปึ๊บ เท่านั้นยังไม่พออีกที่หนึ่งนะครับ เราให้ปิดโรลเลอร์ลิดมาสุดก่อนพอปิดมาสุดแล้วเนี่ยเราต้องทำการหล่อลื่นด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนด้วยก็คือตัวนี้เราแทงเข้าไป แทงเข้าไปตรงกลางตรงนี้นะครับแทงเข้าไปไม่ต้องกลัวนะครับแทงเข้าไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหายนะครับแทงเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดแล้วก็บีบลูดเข้าไป ให้มันสุดเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวา นะครับแล้วลองกดใช้งานรีโมทดูเท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จบรีวิวอย่างรวดเร็วแต่รุ่นนี้เราไม่ค่อยได้รีวิวเพราะผมไม่ค่อยอยู่นะอันนี้ก็รีวิวให้แบบชัดแจ้งแจ่มจ้าเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Absolute 4x4 Offroad แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาข้อไหนติดปัญหาสอบถามว่ามันป้องกันน้ำได้กี่เปอร์เซ็นต์อยากสอบถามว่ามันแข็งแรงไหมนั่งแรงไหมรับน้ำหนักได้กี่โลก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะ ตอบคำถามเป็นเคสไปแล้วก็เท่าที่จะคิดได้ในตอนนี้เราก็จะอธิบายไปก่อนนะครับก็อย่าลืมหลอกครบจบที่นี่แน่นอน Absolute 4x4 Offroad รอครบจบที่ผม Absolute 4x4 Off-Road